ครับก็มาอัปเดต ทำแนวกั้นรั้วเสริมไม้ไผ่นะครับ ก็มีเวลาก็มาทำนะครับนี่นะฮะ ก็ข้างล่างเป็นลวดหนามข้างบนก็เป็นไม้ไผ่ทำแบบ ไม้ไผ่ในสวนนะครับ ก็เอามาประยุกต์ใช้ทำ อันนี้ทางเข้านะยังไม่มีงบประมาณสร้างประตูเลยนะฮะ ก็เลยเอาทำไม้ไผ่ไปก่อนเนาะอันนี้นะ นี่ฮะอันนี้ก็ทำแบบเป็นแนวนี้นะ ยาวไปนู่นเลยนะก็ทำให้พอแบบสบายหูสบายตา กันวัวกันควายอะไรมาเดินเล่นกระโดดข้ามอะไรประมาณนั้นนะ ก็ทำไปครับค่อยๆทำไปเหนื่อยก็พักและแล้วก็เสร็จโดย ดีสักทีนะครับ ก็ ทำเองคนเดียวฮะก็ ว่าก็ทำไม่ว่าก็ไม่ทำเหนื่อยก็พักอะไรประมาณนั้นนะ ก็ใช้ไม้ไผ่ ตัด จากสวนนี่แหละฮะไม้ไผ่เจ้าของนี่เองนะครับ ก็ทำไปตลอดแนวนะ กันไว้ครับ กันพวก แมลงพวกแมวพวกวัวพวกควายแล้วก็ ให้มนุษย์เกรงใจกันบ้างก็ดีครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็อัปเดตการทำรั้วเพิ่มเติมเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ